จะเห็นได้ว่านะครับยิ่งเกิด วิกฤตนะครับเรื่องเศรษฐกิจเมื่อปลายปีหกสองและก็ต้นปีหกสามจะเห็นได้ว่านะครับปัญหาในเรื่องของการเจ้งเลิกจ้างงานเนี่ยมากขึ้นนะฮะก็จะมีให้คนเหล่านี้ไปทำงานบนแพลตฟอร์มมากขึ้น หรือแม้กระทั่งนะครับแรงงานหญิงหรือว่าเรื่องแม่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งต้องมาดิ้นรนนะครับเพื่อหารายได้เพิ่มนะครับในการทำงานบนแพลตฟอร์มดังนั้นนะครับเริ่มต้นของงานแพลตฟอร์มเนี่ยนะฮะเป็นการตลาดการขายที่ช่วงแรกๆก็จะมีการให้ค่าตอบแทนที่ดีนะฮะมาช่วงหลังๆเริ่มมีคนตกงานมากขึ้นมีคนที่เข้าไปทำงานมากขึ้นก็เริ่มมีเงื่อนไขนะครับที่จะมีการลดทอนค่าตอบแทนและก็จะมีการเรื่องของการเพิ่มค่าใช้จ่ายสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องของการสร้างระบบงานแพลตฟอร์มที่ พูดกันภาษาลูกทุ่งว่าเป็นการมาหากินกับคนทำงาน นะครับหนำซ้ำนะครับพอคุยเรื่องของการจ้างนะครับก็บอกว่าไม่เป็นการจ้างงานเนื่องจากมองว่าเป็นอาชีพอิสระเป็นทางเลือกต่างๆแต่ตอนนี้รูปแบบการจ้างงานของแพลตฟอร์มนั้นนั้นชัดเจนมากขึ้นนะครับก็จะเหมือนการทำงานนะครับเต็มเวลา นะอันนี้คือเต็มเวลาจริงๆเพราะฟังจากพี่น้องแรงงานนะครับที่ได้มาพูดคุยกับผมในคณะกรรมาธิการการแรงงานเนี่ยชัดเจนว่าเดิมเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องงานอิสระนะครับเมื่อต้องการที่จะเข้าไปทำงานก็ลงชื่อเข้าร่วมทำต่างๆแต่ตอนหลังนี้นะครับเป็นอีกกลับกันเลยหมายความว่านะครับเมื่อมีการสั่งการออกไปคุณต้องทำงานตาม คำสั่งนะครับนั่นก็หมายความถ้าเป็นคำสั่งการจ้างงานมันก็คือเป็นการจ้างงานอันนี้แหละฮะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องมาคุยกันให้ชัดเจนว่าตกลงการทำงานบนแพลตฟอร์มเนี่ยคือการจ้างงานหรือไม่ถามมุมมองของผมนะครับชัดเจนครับผมถือว่าเป็นการจ้างงานเพราะมีการจ่ายเงินและค่าตอบแทนอันนี้ถือว่าเงื่อนไขนี้จบไม่ต้องมองว่าเป็นเรื่องของนายจ้างลูกจ้างนะครับสิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นนะครับมีการจ่ายเงินมีค่าตอบแทนมีการทำงานนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและสำคัญยิ่งกว่านั้นนะฮะกฎหมายในประเทศไทยทำให้คนเหล่านี้นะครับได้รับการดูแลกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับก็ไม่สามารถที่จะคุ้มครองเขาได้ไปมองในเรื่องคำนิยามนะครับการจ้างงานต้องมีนายจ้างลูกจ้าง และเรื่องสำคัญนั่นก็คือความมั่นคงนะครับระบบประกันสังคมก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้มาตราสามสิบสาม อันนี้เองนะครับเป็นจุดที่จะทำให้เขาเหล่านั้นขาดเสถียรภาพขาดความมั่นคงนะฮะในการที่จะดำรงชีพเรื่องรายได้นะครับที่ต่ำและค่าครองชีพที่สูงเรื่องของเรื่องสวัสดิการประกันสังคมรักษาพยาบาลกรณีมีบุตรหรือเจ็บป่วยก็ไม่มี และบั้นปลายชีวิตจะมีความมั่นคงได้อย่างไร ในเรื่องของกองทุนบำนาญอะไรต่างๆไม่มี เรื่องเหล่านี้นะครับ เราต้องมาช่วยกันนะครับ เพราะพี่น้องต่อไปอนาคตนะฮะ แรงงานแพลตฟอร์มก็จะมากขึ้นด้วย ไอ ที เทคโนโลยีนะที่จะมาใช้ในการจ้างงาน เรามีความจำเป็นนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องนะครับ ที่ฟังจากข้อเสนอนี้แล้วเนี่ยฮะ หลายคนมีความกังวล มีความกลัว ในการที่จะรวมตัวกัน ผมเองนะฮะเป็นแรงงานมาก่อน มาเป็นผู้แทน มาเป็นประธานกรรมาธิการ ก็อยากจะสื่อสารไปถึงพี่น้องแรงงานที่ทำงานในแพลตฟอร์ม พวกเราต้องรวมตัวกันในเมื่อกฎหมายยังไม่มีจะคุ้มครองเรา เราต้องรวมตัวกันให้เข้มแข็ง เราต้องรวมตัวกันให้เกิดการต่อรอง ซึ่งในอนาคตก็จะมีกฎหมายต่างๆมาดูแลพวกเรา ถ้าเรายังนิ่งเฉย เรายังปล่อยว่าเป็นภาระให้คนใดคนหนึ่งในที่การขับเคลื่อน สิ่งเหล่านั้นก็จะไม่มีพลังที่จะสามารถรวมตัวกันเพื่อ สร้างให้เกิดเรื่องกฎหมายคุ้มครองพวกเรากันเอง ก็ฝากไว้ผมเองในฐานะเป็นประธานกรรมาธิการเป็นผู้แทนยินดีครับ ตอนนี้ยินดีที่จะช่วยเหลือดำเนินการประสานงานทำให้เกิดการรวมตัวเพื่อที่จะให้เกิดกฎหมายคุ้มครองงานบนแพลตฟอร์ม ก็คงฝากไว้นะครับ มันอยู่ที่ ตัวเราเองในการที่จะเสียสละเข้ามาร่วมเป็นองค์กรของเราเอง ต่อสู้เพื่อพวกเรากันเองครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ทั้งทีมงานทางด้านอาจารย์ที่ดำเนินการทั้งวิชาการมาต่างๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องแพลตฟอร์มทุกๆคนในการที่จะ มาร่วมในการทำให้เกิดการดูแลคุ้มครองตัวเรากันเอง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ